สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้เรามีเรื่องราวดราม่าร้อนๆ เกี่ยวกับการถูกเหยียดหยามจากเซลล์ขายรถหรู เรื่องนี้เกิดขึ้นกับนายฮาฟิสอายุ ยี่สิบสี่ ปี เจ้าของรถหรูที่ติดไม้กวาดห้อยท้ายรถ พร้อมเขียนข้อความว่า รถกวาดถนน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเขาไปดูรถรุ่น BMW เอ็กซ์ ห้า ที่บูธในห้างสรรพสินค้า แต่กลับถูกเซลละเลยและเยาะเย้ยทำให้เขารู้สึกไม่พอใจอย่างมาก นายฮาฟิสเล่าว่าเขาเข้าไปดูรถที่บูธแต่ไม่มีเซลล์คนใดเข้ามาให้บริการ ทั้งที่บางคนยืนคุยกันเฉยๆ เขาจึงตัดสินใจพูดเสียงดังว่า ถ้าไม่มาผมไม่ซื้อแล้วก็ได้ แต่กลับถูกเซลล์กลุ่มนั้นเยาะเย้ยทำให้เขารู้สึกโมโห และเดินไป complain ที่เคาน์เตอร์ นายฮาฟิสได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวของกษัตริย์อินเดียในต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่ถูกเหยียดหยามในโชว์รูมรถหรู กษัตริย์จึงสั่งซื้อรถ Rolls-Royce หก คันไปใช้เป็นรถกวาดถนนและเก็บขยะภายในเมือง นายฮาฟิสยืนยันว่าจะติดไม้กวาดห้อยท้ายรถจนกว่าจะได้รับคำขอโทษจากเซลล์ที่เยาะเย้ยเขา และหากไม่ได้รับคำขอโทษ เขาอาจย้ายไปซื้อรถยี่ห้ออื่น แต่อยากให้ผู้บริหารและเซลล์ที่เกี่ยวข้องออกมาขอโทษเพื่อจบเรื่องนี้ ท่านผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ครับ